ธัญญ่าหลงหนักมาก น้องไทลี่ ใส่ชุดนี้ฉายแววนางเอกมาก นักแสดงพิธีกรสาวมากความสามารถธัญญ่า ธัญญาเรศที่ก่อนหน้านี้เปิดตัวสมาชิกคนใหม่ของครอบครัวน้องไทลี่หลานสาวคนล่าสุด ที่เรียกได้ว่าฉายแววความน่ารักตั้งแต่เด็กจริงๆค่ะ ล่าสุดวันนี้ วันที่ 28 เมษายน 64 ธัญญ่า ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมลูกสาวน้องลียาอุ้มน้องไทลี่อยู่ ซึ่งในวันนี้น้องไทลี่แต่งตัวได้น่ารักมากๆ มีพรอปที่คาดผมด้านบนอีกด้วย ยิ้มตาแป๋วสู้กล้องที่ใครเห็นก็หลงรักค่ะ